ค่ะจากหน้าไพ่ที่ได้นะ มีเป็น ดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็ มีเป็นลมเมถุนตุลกุมเลยนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี่ไม่มีธาตุน้ำนะคะแล้วก็ ราศีเด่นๆนะมาเพียบเลยนะคะ The Moon นะคะคือราศีมีนนะ Hierophant คือราศีพฤษภนะคะแล้วก็วันอ๋อมีเมถุนด้วยนะคะก็ราศีเด่นๆมีมีน พฤษภเมถุนนะคะแล้วก็วันเด่นๆก็จะมีเป็นวันจันทร์ High Priestess นะคะ Empress วันศุกร์นะคะ The World วันเสาร์นะคะอ๋อราศีมี Death พิจิกด้วยนะคะก็มีมีนพฤษภเมถุนพิจิก ศุกร์ จันทร์ศุกร์แล้วก็เสาร์นะคะ ไม่มีธาตุน้ำอย่างเดียวนะก็จากหน้าไพ่ก็ The Fool นะคะเขา เป็นแนวแล้วมาขยายด้วย Death นะคะแสดงว่าเป็นคนเก่าที่เคยจบไปแล้วนะ มีประเด็นนะจบ แต่ว่าตอนนี้เขาไปปลดปล่อยไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะ The Fool ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือไปอยู่ต่างแดนหรือไม่ก็ทำอะไรตอนนี้ไปท่องเที่ยวอยู่นะแล้วก็ The Fool คือคน รักอิสระไปเรื่อยๆนะคะไม่ให้ใครไปผูกมัดนะคะถ้าในความสัมพันธ์นะเป็นคนที่ Death ไปแล้วนะจบกันไปแล้วนะ The Moon คือความไม่ชัดเจนหรือมีความคิดถึง อยู่ก็ได้นะอาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะก็จบไปแล้วนะเขาก็ กับคุณแยกย้ายกันไปเริ่มใหม่ชีวิตนะคะก็ไม่ได้ผูกมัดกันนะแต่ว่าคุณยังเป็น Empress ในใจเขานะ Empress ก็คือ ตัวแม่ตัวมัมเลยนะก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เขาไว้ใจแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ดีที่สุดกับเขานะ The World นะอาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วนะเป็นคนไกลต่างแดนได้นะ The World คือ คนต่างแดนนะจบเพื่อสิ้นสุดจบเพื่อเริ่มใหม่ก็ได้นะหรือเป็นโลกทั้งใบนะเป็น Empress ที่หนึ่งเลยนะนั่งในใจแต่เป็น Queen of Swords นะณตอนนี้นะไม่รู้ว่าคุณหรือเขานะ อาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจเป็นโลกทั้งใบแล้วก็ อาจจะวนกลับมาได้นะเป็น move on เป็นวงกลมได้นะเป็นคนไกลนะแต่ว่าเคยมีประเด็นกันนะถ้าเป็น Queen of Swords นะ ตอนนี้เขา อาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะ ค่อนข้างจะแข็งหรือตึงหรือต้องการความชัดเจนหรือไม่ได้ ใจดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะถ้าจะกลับมาก็ยัง เกรงๆอยู่นะว่า เกรงใจอยู่นะถือดาบนะเขาคิดว่าคุณน่าจะตอนนี้ไม่ได้ใจดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะก็เคยจบกันไปแล้วนะแต่ว่าก็ยังมองว่าคุณน่าจะยังเป็น Empress ที่หนึ่งในใจเขาอยู่นะก็คิดที่จะ อาจจะได้เริ่มวนกลับมานะเพราะว่า The World คือจบแล้วก็ move on เป็นวงกลมเพราะมันเป็นลูกกลมๆนะแล้วก็เป็นคนไกลด้วยนะเพียงแต่เป็นคนที่ณตอนนี้เขาหรือคุณอาจจะต่างคนต่างต้องระวัง ระแวดระวังมองอยู่ถ้าไม่แน่ใจว่าถ้ากลับไปจะ พังอีกหรือเปล่านะตอนนี้ก็เหมือนถือดาบอยู่นะก็ไม่แน่ใจคุณอาจจะจริงจังนะ แต่ก็ยังมองว่าเป็นที่หนึ่งอยู่นะ ยังมองว่าดีกับเขาที่สุดยังน่าไว้ใจที่สุดนะ Knight of Pentacles นะคะยัง คนนี้น่าจะการเงินดีนะแล้วก็คุณน่าจะรู้จักกันมาเกิน10 ปีแล้วก็ได้นะคะหรือมีความผูกพันกัน มั่นคงอยู่นะถ้าเป็นเหรียญนะแล้วก็ High Priestess นะคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความลับนะคะถ้าไม่ใช่มือที่สามคือคนในความลับนะสำหรับนี่ High Priestess คือมีความ รู้สึกนะคะคิดถึงหรือหลงไหลหรือว่ายังอยู่ใน ส่วนลึกนะคะยังจดจำอยู่ยังไม่ได้ ลืมเลยนะคะ High Priestess นี่คือเป็นอะไรที่อยู่ในส่วนลึกก้นบึ้งเลยนะ แต่ไม่ใช่ตัวจริงนะคะแอบซ่อนอยู่ในใจในความรักนะแต่ Empress มันคือตัวจริงค่ะหรือที่หนึ่งนะก็ อาจจะเคยแอบชอบแล้วจบไปแล้วแต่ก็ยังมองเป็นที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วนะคะคุณอาจจะตั้งดาบนะเขาเลยต้องระวังถ้าจะวนเวียนกลับมานะคะแล้วก็ High Priestess นะยังนั่งอยู่ในใจ นะยังอยู่ ขยายด้วย The Lover นะก็เป็นลักษณะของรักทางเลือกหรือยังชอบอยู่นะยังวูบวาบยังหลงไหลอยู่นะถ้า The Lover นะ แล้วก็นี้นะคะมีความเป็นคู่ twin flame ด้วยนะ1122นะสี่ไม้ขาเตียงแข็งแรงหรือ มีความมั่นคงอยู่เขารู้สึกว่าคุณยังมั่นคงกับเขาก็ยังมั่นคงกับคุณนะขยายด้วยสามเหรียญนะเดี๋ยวอาจจะมีบุคคลที่สามมีเพื่อนหรือมีเรื่องการงานอาจจะทำให้คุณได้กลับมาพูดคุยกันก็ได้นะคะหรือไม่ก็หมายถึงว่าเขาคิด ที่จะกลับมาคุยกับคุณนะใน เรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะสามเหรียญนะสี่ไม้ยังก็ยัง มีความผูกพันมั่นคงอยู่นะแล้วก็ Hierophant เนี่ยเรียกว่าเขายังมองคุณเป็นคน ดีแล้วน่าไว้ใจ อันนี้อาจจะหมายถึงเขาแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วก็ได้นะหรือไม่ก็เป็นไพ่คู่นะ Hierophant ก็คือคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่ destiny กันก็ได้นะอนาคตก็มีเกณฑ์นะ คืออ่านได้หลายความหมายนะนี่อาจจะหมายถึงคนที่แต่งงานแล้ว หรือคุณกับเขาอาจจะอนาคตได้แต่งงานก็ได้นะเพราะว่ามันมีสี่ไม้ด้วยนะนี่คือเข้าซุ้ม ประตูวิวาห์ได้เลยนะสี่ไม้แล้วยัง Hierophant ด้วยค่ะ ก็ถ้าไม่ใช่ว่าความผูกพันมั่นคงหรือว่ามองคุณดีอะไรอย่างนี้นะ ก็อันนี้เป็นไพ่หมายถึงว่าคู่ที่จดทะเบียนได้จดทะเบียนแต่งงานอันนี้ก็เป็นไพ่แต่งงาน แล้วก็สามเหรียญก็คือก็ต้องวนเวียนกันในชีวิตไปก่อนนะกว่าจะได้ลงเอยนะคะก็เป็นคนเก่านะคะที่เคยจบไปแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือยังไม่ได้ชัดเจนนะเพราะว่าเป็น High Priestess คืออยู่ในความลับหรือยังอยู่ในก้นบึ้งนะแต่ยังรู้สึก อยู่นะอันนี้เป็นเรื่องของปลายทางอนาคตนะเพราะมีสี่ไม้กับ Hierophant นะก็ น่าจะได้สมหวังอยู่นะเพราะมีสี่ไม้กับ Hierophant นะยังไงก็ได้เกี่ยวข้องกันอีกนะสามเหรียญนะคะ แล้วก็เขามองคุณดีด้วยนะคะ Hierophant ก็เป็นไพ่พาไพ่สังฆราชอยู่แล้วนะเป็นไพ่คนที่จะได้สถานะชัดเจนได้แต่งงานนะคะ ค่ะก็รวมๆไปประมาณนี้ค่ะ